รู้ทั้งรู้ว่าข้างนอกมันลม ออกไปทำไม ฮะ ออกไปทำไม แดดก็แค่นั้นแหละ ออกไปทำไม ฮะ ออสติน ไม่หนาวเหรอ หนาวไหม เข้าบ้านไหม เข้าไหม มันหนาวนะน่ะ เข้าบ้านไหมครับ ออสติน รอใคร รอใคร รอใครครับ เข้าบ้านไหม มันหนาว มันหนาวนะน่ะ ดูดิน่ะ ขนลุกเลยน่ะ ลม โอ้ย ลมมหาลม ลมแรงมากๆเลย เข้าไหม เข้าบ้านไหม เข้าประตูตัวเองไม่ได้เหรอ เข้าบ้านไหม เดี๋ยวเปิด <laughs> เดี๋ยวเปิดประตูให้ ออสติน เอาไงดี เอาไงดี หืม เอาไงดี เข้าบ้านไหม ฮะ สรุปแล้วเป็นแมวหรือเป็นกระต่ายน่ะ หืม เหมือนกระต่ายเลยทีเนี้ย โอ้ย กระต่ายอะไรน่ารักจังเลย กระต่ายสีส้ม ออสติน โอ้ย เย็นสบาย เย็นสบาย <laughs> เข้าบ้านไหม ว้าว <laughs> โอ้ย สงสารแมว แมวเข้าประตูตัวเองไม่ได้ แมวอ้วน แมวอ้วน เข้าประตูยาก เข้าประตูยากแล้วก็คิดว่าตัวเองต้องติด ก็เลยเป็นกลัว กลัวประตูตัวเอง แล้วก็มารอให้เราเปิดประตูหน้าบ้านให้ ไม่เปิดหรอก อยู่นั่นแหละ อยู่นั่นเด้อ นอนนั่นเด้อ เดี๋ยวผ้าห่มไปให้เด้อ โอเคไหม ออสติน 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 <laughs> ออสติน ว่าไง ว่าไง ถามแล้วเฉย ได้กลิ่นแล้ว ได้กลิ่นแล้ว ได้กลิ่นแมวมาแล้ว ได้กลิ่นแมว ได้กลิ่นอะไรแปลกปลอมมาแล้วฮะ ได้กลิ่นอะไรตุตุ <laughs> ได้กลิ่นอะไรตุตุ ประมาณนี้เลยอะ ว่าไง ตัดสินใจ จะเข้าไม่เข้า เข้าบ้านไหม เข้าบ้านไหมครับ ออสติน ออสติน ฮัลโหล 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 ออสติน <laughs> ใบหู ใบหูเหมือนเรดาร์เลยอะ ใบหูอะ จะเข้าไหม ไม่เข้าไปแล้วเด้อ ออสติน บายบาย ไปแล้วนะ ไม่เข้าใช่ไหม นอนเด้อ นอนนั่นเด้อ เดี๋ยวผ้าห่มไปให้